ท่านผู้ชมครับศึกเจ้ามวยไทยมาถึงคู่เอกของรายการแล้วนะครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของเวทีมวยสยาม ระหว่างเพชรเอก ส.สุวรรณภักดี กับสิงห์ดำ อ.อุกฤษนะครับ ซึ่งวันนี้มีสักขีพยานคือคุณบุญเรือนเจริญผลจากวิทยุจสหนึ่งและคุณพิเชษฐ์เรือนอินจากสนามกีฬาและมวยสยาม สำหรับผู้ที่จะขึ้นมอบมาลัยให้นักชกคู่นี้ก็คือกำนันธนพลวิโรจน์กิจจากำนันตำบลบ้านบ่อประวัติคู่มวยนั้นเชิญคุณสุภรานันท์ครับ
ค่ะเพชรเอก ส.สุวรรณภักดีนะคะ ในมุมแดงน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ ชื่อจริงเอกราชสอนพิชัย เป็นคนบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด เก้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ สิบเก้า ครั้ง เสมอ สี่ ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนะคะ ก็แพ้คะแนนกับโอโรโนมาเจสติกยิมที่เวทีลุมพินีค่ะ แล้วก็มีอัยการสมพงษ์สุวรรณภักดีเป็นผู้จัดการ และสำหรับฝ่ายน้ำเงินนะคะ ได้แก่สิงห์ดำ อ.อุกฤษน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ชื่อจริงสมบูรณ์ยังทรัพย์ยอดค่ะ เป็นคนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี ชกมาแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ครั้ง ชนะ หกสิบห้า ครั้ง แพ้ เก้า ครั้ง เสมอ ห้า ครั้ง ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนกับจรวดรัตนโชติที่เวทีราชดำเนินนะคะ มีผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณวิชิตภัยอนันต์ค่ะ
สำหรับคู่เอกนั้นก็มีเงินสด สองพัน จากไม่ได้ห้าร้อยครับยาถาพยากรองเสลียงครั้งดีไม่เดียมมอบให้ครับ เชิญคุณองค์อาจครับ
ก็ มาดูกันครับหลังจากที่ ซัดกันมาแล้วสองครั้งครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามก็แค้นต้องชำระของฝ่ายน้ำเงินครับคือสิงห์ดำแถมมีเข็มขัดมาแชมเปี้ยนของอ้อมน้อยด้วยนะครับเพชรเอกเป็นเจ้าของแชมเปี้ยนอยู่รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทครับเมื่อเช้าก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์พอดีพอดีในขณะที่สิงห์ดำน้ำเงินนั้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครึ่งมา ออกอาวุธขู่แรงๆเลยทีเดียวครับ กรรมการจีรศักดิ์แสงจำรัดบนเวที คุณนกแลไปสืบเสาะมาในห้องพักนักมวยโอ้ยสิงห์ดำมาเร็วครับ เป็นมวยที่อันตรายครับแข้งซ้ายหนักเจ้าของฉายาซ้ายทลายโลกซ้ายกำปั้นซ้ายก็หนักนะครับ แต่ว่าเพชรเอกนั้นก็ครบเครื่องอยู่แล้ว เพชรเอกบอกว่าบอกคุณนกแลบอกว่าซ้อมมาดีครับแม้ว่าไฟที่แล้วจะไปแพ้โอโรโนมาเจสติกยิมมาก็ถือได้ว่า ยังต้องการที่จะมีเงินเดือนจากอ้อมน้อยครับคือเป็นแชมเปี้ยนนี่จะได้เงินเดือนค่าตำแหน่ง หรือว่าเงินประจำตำแหน่งครับเดือนละ ห้าพัน บาทอยู่นะครับ ทางด้านสิงห์ดำเนี่ยวันนี้ ก็เตรียมมาดีครับปีมงปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนซ้อมเนี่ยแหละแถวบางแสนโน่น เสียเชนเสียวิชิตอะไรคุมแจเลยทีเดียวบอกว่าหวังจะเอาแชมป์ไปประดับค่ายให้ได้ครับ แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ต้องดูยาวๆมวยคู่นี้ คุณนกแลฝากบอกมาครับว่า วิลล่าคาเฟ่ก็มีตลกมากมายครับ ค่ำคืนหลังปีใหม่นี่จะไปเที่ยวไปเตร่หาความสำราญก็ไปได้ส่วนที่ เจ อาร์ Plaza ดาวคะนองก็มีโชว์โรมาเนียครับ จะโชว์ที่เด็ดยังไงก็ต้องไปชมกัน ระหว่างซ้ายกับขวา เพชรเอกขวาครับมา วันนี้เดี๋ยวแอนเดอร์ซิน อยากจะจ่ายครับเข็มละห้าร้อยบาทแผลแตกเห็นวิ่งไล่ปักศอกกันตั้งแต่ยกต้นๆอย่างนี้ ได้ดูดีครับ สิงห์ดำนี่เคยทำสถิติให้กับตัวเองโอ้โหแข้งขวา ทำสถิติให้กับตัวเองครับคือแตกไว้ถึง เอ้า นี่แหละครับสิงห์ดำนี่เป็นมวยที่ประเภทผมจะเคยเรียนไปเสมอเสมอว่า อาวุธเขานี่จะมีเป็นชุดนะครับ หมัดหนึ่งสองสามมีแข้งตามมีอะไรตลอด ประเภทไม่ใช่ทีเดียวนะครับซ้ายยาวๆมามา คู่มวยป้องกันแชมป์ครับต้อนรับปีกระต่าย ของศึกเจ้ามวยไทยอ้อมน้อยครับ แข้งขวาของเพชรเอกหนักดีแต่ว่าซ้ายของสิงห์ดำก็ไม่เบาแล้วครับ โดนเจ็บทั้งคู่ตอนนี้ถอยหลังไปตั้งหลักกันใหม่ ออกเนื้อเนื้อนะครับอย่างนี้ จิ้มซ้ายเข่ามาอีกทีหนึ่งแทงตีศอกโอ้โหเพชรเอกโดนหมดยกที่หนึ่งครับ
ยกหนึ่งนะครับของมวยคู่เอกเป็นการป้องกันตำแหน่งของเพชรเอก ส.สุวรรณภักดีครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ แต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับน็อกคู่ต่อสู้ได้แอนเดอร์ซินยารักษาโรคกระเพาะปวดท้องจุกเสียดแน่นมอบเงินสดให้ หนึ่งหมื่น บาท จระเข้ฟาดหาง สามหมื่น แล้วนี่ครับ ยกแรกเท่านั้นเองทั้งคู่นั้นใช้อาวุธคมๆคือศอกครับถ้ามีบาดแผลจากแอนเดอร์ซินจ่ายเข็มละห้าร้อยนะครับ เนียวเตก้าบามปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวมมอบเงินสดให้แก่นักชกที่ชกดูเดือดคนละ สองพัน น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์สองจังหวะครับราคาประหยัดท็อปกันทูทีนะครับพลังแรงติดปีก และต้องการจะเปลี่ยนบรรยากาศในการรับประทานอาหารต้องที่อีสานตะวันแดงศาสตร์แสงเดือนครับใกล้ทางด่วนถนนพัฒนาการครับ
ยกที่สองครับฝ่ายแดงเพชรเอก ส.สุวรรณภักดี น้ำเงินสิงห์ดำ อ.อุกฤษครับ ยกแรกนั้นก็ ออกอาวุธโดยเฉพาะแข้งเนี่ยแม่แข้งซ้ายแข้งขวาออกกันคนละตุบคนละตับนี่โดนไปเนื้อเนื้อครับ สิงห์ดำได้เปรียบเรื่องความสูง แต่ว่าลำหักลำโค่นอยู่ทางด้านเพชรเอกครับ ประสบการณ์บนเวทีนั้นไม่ต้องพูดถึงเก๋ากึกด้วยกันทั้งคู่ วันนี้ครับอยู่ที่ว่าใครจะ ฟิตซ้อมมาดีกว่ากันจังหวะการแก้ทางใครดีกว่ากันคนนั้นก็จะได้รับการชูมือแล้วครับ เราจะว่าไปแล้วอาวุธมวยไทยก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายครับ ครบเครื่อง เพียงแต่ว่าคนละด้านเท่านั้นเองครับด้านซ้ายกับด้านขวา เพชรเอกแดงนะครับอ่ากรรมการเจียศักดิ์บอกขึ้นมาชกกันหน่อยน้องมา แล้วคุยบอกว่าปีใหม่นี้จะออกมาซดกันให้เต็มที่อ้าวแล้วครับเพชรเอกเข้าไปสิงห์ดำน้ำเงินนะครับ แทงแทงขวาไปทีนึงขวาแล้วโต้ซ้าย สิงห์ดำตีนซ้ายครับ เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งครับมาครั้งแรกเสมอครั้งที่สองนี่สิงห์ดำแพ้ไฟนี้ไฟที่สามครับ เพชรเอกเนี่ยง้างยาวๆมาเลยทีเดียว ป้างเข้าไปทีหนึ่ง ยังครับสิงห์ดำยังไม่มีจังหวะเหมาะเหมาะ โอ้ยโดนศอกของเพชรเอกเข้าไปได้เฮครับ สิงห์ดำนี่เคยแตก เละเทะมาแล้วนะครับเจอกับไอ้ศอกขวานครับอนันตศักดิ์ ดูเหมือนจะสองไฟเจอเข้าไปสามสิบแปดเข็มหรือเท่าไหร่เนี่ยฮะ หมอแทบไม่รับเย็บทีเดียว รุ่งเรืองมากครับย้อนไปเมื่อสักสามปีให้หลังมานี่สิงห์ดำโอ้ยแข้งซ้ายเพชรเอกโดนไปสองทีครับอ้าวเจอหมัดอีกนึง หลายๆคนที่เวทีบอกว่าวันนี้แหมสิงห์ดำมาดีครับ แต่ว่าจะดีขนาดไหนนั่งรถเบนซ์มาหรือเปล่ามาดีก็ต้องดูกันนะครับ เจเชนมากระซิบใหญ่บอกพี่วันนี้ไอ้ดำมาดีครับ แต่ว่ามาดีแล้วจะกลับไปดีหรือเปล่าเลยใหม่ตั้งห้ายก นี่ยกที่สองเท่านั้นเองครับ ถ้ามาดีแล้วก็เพื่อนก็ดีด้วยครับแต่ถ้ากลับไปไม่ดีก็เพื่อนลำบากหน่อย ส่วนทางด้านเพชรเอกนั้นเขาเต็มที่อยู่แล้วครับไม่เรื่องสภาพร่างกายไม่ต้องพูดถึงหมดยกที่สอง
ผ่านไปแล้วสองยกนะครับ
ก็
ก่อนจะชมยกสามนั้นชมภาพช้าของยกที่สองดู หมานี่ครับศอกขวาศอกนี้เล่นเอาสิงห์ดำต้องถอยไปตั้งหลักทีเดียว ฝากเรียนนะครับว่าต้องการจะเปลี่ยนบรรยากาศในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ย่างเข้ามาแล้วนะครับ พบกันที่บ้านหมอลำวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานตะวันแดงสาแสงเดือนครับ ศิลปินเพื่อชีวิตนักร้องสาวสวยโชว์ตลกหลายคณะลำซิ่งทุกคืนครับติดทางด่วนใกล้แยกคลองตัน เจ็ดหนึ่งเจ็ด สองสามสองศูนย์ถึงสาม เรียนทั้งสองฝ่ายก็เต็มที่ครับ เข็มขัดอยู่ที่ใครนั้นมีค่าฝึกซ้อม ห้าพัน จากบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับพบคุณองอาจครับ
คืนนี้ครับ สุดยอดมวยไทยต้านยาบ้าที่เวทีมวยงานฤดูหนาวลำปางครับจัดถึงวันที่ห้ามกราคมโดยสจทรงพลแปลงเสนกับสจวิรัตน์ภัทรวราวุฒิศรีครับ เป็นผู้จัดก็ใครอยู่ใกล้ไปชมได้ยกที่สามเพชรเอกฝ่ายแดงครับสิงห์ดำน้ำเงินป้องกันแชมเปี้ยนจูเนียร์เฟเธอร์เวทของ อ้อมน้อยนะครับ สองยกที่ผ่านมานั้นถ้าจะว่าไปแล้วก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ มาเพชรเอกแกงง้างขวามายาวๆอ้าวล่ะ ได้ผลักลูกนี้สิงห์ดำลง สะเทือนเวทีเลยทีเดียวเพชรเอกบี้ อย่างที่เรียนไปแล้วว่าต้องดูยาวๆครับ แรงปะทะนี่เห็นชัดนะครับมาสิงห์ดำชัก หนักโต้ตอบได้ดีทั้งกำปั้นซ้ายแข้งซ้ายโอ้ยเพชรเอกอาศัยขวายาวแล้วค้าง เตะแล้วค้างไว้นิดนึงนี่แหละครับก็ทำให้เขาตอบโต้มาไม่ได้ สิงห์ดำยังดูครับยังรอจังหวะ ออกแข้งขวาอีกทีหนึ่งมาโดน เพชรเอกนี่กาดขวาตกนะครับระวังให้ดีเหมือนกันที่ไม่ดีครับกำปั้นซ้าย จังหวะเตะขวานี่แบบมือตกไปนิดนึง ก็อยู่ที่ว่าใครจะหาช่องโหว่ของใครแข้งมาโอ้นี่ครับแรงปะทะนั้น มาถึงตรงนี้เห็นชัดว่าเพชรเอกดีกว่าครับ ขวายาวๆ โอ้โหโดนขวาอีกแล้วสิงห์ดำโต้กลับ ไม่กลัวครับเพชรเอก อาศัยแข้งขวาอย่างเดียวไม่กลัวโดนโต้ด้วย มายกนี้สิงห์ดำทำอะไรไม่ได้ครับออกอาวุธไม่โดนแข้งซ้ายนิดนึง แดงครับอาศัยลูกหนักครับคือเพชรเอก วิ่งไปผลักไป พลิกตำราไม่ทันเหมือนกันทางด้านสิงห์ดำ พี่เชนเราชักหงุดหงิดหงุดหงิดแล้วครับ ลูกน้องตัวเองโดนโดนทุกขนาดทีเดียวออกตรงไหนก็โดนตรงนั้นครับ มีศอกอีกแล้วโอ้โห แฟนๆโอ้ยโอ้ยแล้วครับ แข้งขวาแล้วก็ไปเต็มลำทีเดียว แก้ไม่ตกครับทางด้านสิงห์ดำโดนแข้งขวา โดนขวาอีกแล้วครับ มาแถบซ้ายของสิงห์ดำนี่แขนเขินห้อยมาหมดแล้วโดนขวาอีกทีหนึ่ง จังหวะเพชรเอกนี่ฉลาดนะครับ เตะขวาแล้วก็ค้างไว้นิดหนึ่งครับทำให้สิงห์ดำออกแข้งซ้ายโต้ไม่ได้ มายกนี้เรียกว่าแทบเหมาเลยทีเดียว โอ้ย มาจังหวะตามน้ำหมดยกสุดที่สามครับ มาในยกที่สามนั้นทางด้านสิงห์ดำโดนเยอะครับโดยเฉพาะแข้งขวาเนี่ยแต่ละดอกเนี่ยสิงห์ดำนี่ยืนรับสะอึกครับ นี่ภาพนี้เป็นจังหวะเข้าคลุก ที่คลุกแล้วก็เห็นได้ชัดว่าสิงห์ดำนั้น แรงปะทะนั้นเป็นรองทางด้านเพชรเอกครับขวายาวๆอย่างนี้ครับ ออกตรงไหนก็โดนตรงนั้น ป้าเข้าไปทีนี่เนี่ยยืนรับเต็มๆครับ แล้วก็รับตลอดทั้งยก มาดูว่ายกที่สี่นี้แข้งซ้ายของสิงห์ดำนี่จะเรียกคืนได้บ้างหรือเปล่าแม่เสาหน้าครับเป็นมวยรอบ อีซูซุครับมวยรอบเบียร์ช้างครับ แสนเชิงเล็กกีฬาเกรียงไกลกับชูพงศ์บขสนะครับนัดตัดเชือกแล้วก็มีเพชรน้ำหนึ่งปอชาชัยกับก้องศักดิ์เกียรติพลอยไพลินส่วนวันเสาร์ที่สิบหกครับปริญญาเกียรติบุษบากับโชฮิแอคทีฟเจยิมครับ สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียว วันเสาร์กลางเดือนครับเสาร์ที่สิบหกมกราคม ยกที่สี่เพชรเอกฝ่ายแดง สิงห์ดำน้ำเงินครับสิงห์ดำขึ้นมาชิงแชมเปี้ยนนะครับขึ้นเป็นผู้ท้าชิง เพชรเอกนั้นเป็นแชมป์อยู่อ้าวแม่ดูเหมือนจะตามน้ำช้าไปหน่อยครับทางด้านเพชรเอก อาศัยความแข็งแกร่งครับลุย ว่าสิงห์ดำระยะหลังๆนี่เจอกับใครแล้วท้ายๆมียุบครับ เพชรเอกก็ไม่ใช่ว่าจะอะไรครับเข้าไปผลักไปปล้ำอย่างเดียว แล้วก็ออกแข้งขวา รัดเอาไว้ การเจรศักดิ์แยกออกมา ดึงมาตั้งหลักกันใหม่ มีอะไรจะแก้ไขไหมทางด้านสิงห์ดำ นาทีนี้นี่มาเสียเปรียบทางด้านฝ่ายแดงครับเพราะว่ายกที่สามนี่โดนโดนเหมาเกือบยกแล้วครับ ยกสี่ต้องเร่งครับ แต่ออกมาก็ยังทำอะไรไม่ได้ ตี พยายามจะหันมาเล่นหมัดช่วย แต่ว่าไม่ไม่โดนครับ เพชรเอกนี่ฉลาดครับแสดงว่ามีการเตรียมมาดีเหลือเกินครับในการป้องกันตัว ล็อกแขนเอาไว้ตลอด ชิงทำก่อนครับทำให้สิงห์ดำนี่หาจังหวะไม่ได้ ถ้าไม่มีออกจังหวะแข้งซ้ายก็ลำบากครับทางด้านสิงห์ดำ โยกแขนซ้ายจะตกกันนะครับโดนโดนตลอดก็ไม่ได้บังเอาไว้เลย ขวาของทางด้านเพชรเอกนี่หนักเหลือเกิน แข้งนะครับ นี่ต่อยสบายๆคุมสถานการณ์เอาไว้แล้วครับ อ๋อมาเรียกมาได้ทีหนึ่งเสียงดัง ดังปับทีเดียวมาหนึ่งสองอ้าวเพชรเอกโดน เจียวจ้าวเหมือนกันนะครับมา พยายามเตะขู่เอาไว้ทางด้านเพชรเอก มาทั้งสิงห์ดำนั้นยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับ หมดซะก่อน ยกที่สามนี่โดนไปเยอะ นี่นะครับแกไปยืนรับแข้งอย่างเดียวโอ้โหมาถึงตรงนี้นี่ไม่มีสภาพแล้วครับ เพียงแค่ยกที่สี่เท่านั้น ยกสามนี่ไปรับแข้งขวาของเพชรเอกเยอะเหลือเกินครับ ยืนรับอย่างเดียวเลยทีเดียวเหมือนเด็กดื้อยืนรับไปเดียวจากครูครับ ไม่มีโต้เถียงไม่มีออกอาการ ยกสี่ก็จะไม่เหลืออะไรครับ มาปาฏิหาริย์เท่านั้นครับที่จะช่วยได้ จะมีหรือไม่แต่ว่าในหมดยกที่สี่ จากที่ยกที่สามรับแข้งขวาไปเยอะออกยกที่สี่มาเมื่อสักครู่นี้สิงห์ดำกับฝ่ายน้ำเงินนะครับเรียกว่าแทบหมดสภาพเลยทีเดียวยังเหลืออีกตั้งสามนาทีนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ในมวยไทยนี่มีปาฏิหาริย์เสมอครับ ที่บอกว่าสิงห์ดำมาดีมาดีนี่นาทีนี้สงสัยจะกลับไม่ดีซะแล้ว โอ้โหกลับหมดเร็วกว่าทุกครั้งนะครับ ไม่เป็นไรครับมวยไทยนั้นยังมีครับอาวุธ หลักไม้ตายนี่ยังมีเหมือนกันเพราะว่าทีเด็ดของสิงห์ดำก็อยู่ที่หมัดซ้ายแข้งซ้าย โป้งปิดบัญชีได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแหมระดับเพชรเอกระดับแชมเปี้ยนของเวทีอ้อมน้อยแล้วนี่ คงจะไม่เปิดช่องโหว่ให้ฝ่ายตรงข้ามแน่นอน ถ้าเปรียบเหมือนรถเป็นรถแข่งนี่ก็ มาขับล้ำหน้าไปหลายกิโลเมตรแล้วนะครับ เดินเข้าไปก็เจอแข้งซ้ายอย่างเดียว เอาละครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพชรเอกฝ่ายแดงสิงห์ดำฝ่ายน้ำเงินครับ
ตอนนี้ค่อนข้างจะก้นหนักหน่อยครับเข้าไปก็เจอแข้งขวาตลอด อย่าลืมนะครับคืนนี้ไปฉลองปีใหม่กันที่เวลาคาเฟ่ตลกทั่วฟ้าเมืองไทยครับ เจียพลาซ่าดาวคะนองแดนเซอร์จากโรมาเนียครับและชมศึกยอดมวยไทยต้านยาบ้า ที่งานฤดูหนาว และกาชาดจังหวัดลำปางครับ ปีกลองนั้นเร่งจังหวะปลายยกสุดท้ายเข็มขัดอยู่ที่ใครมีค่าฝึกซ้อมเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นนโยบายของบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับ เป็นกำลังใจให้แก่นักชก ต้องมันฝึกซ้อมครับ ศิลปะมวยไทยถือเป็นศิลปะประจำชาติของเรานะครับ เดี๋ยวเราคงจะทราบว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ วันนี้เราก็มีกรรมการสักขีพยาน ซึ่งมาให้คะแนนดูแลการแข่งขันของเราด้วยนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าครับตัดเชือกเบียร์ช้างครับแสนเชิง แสนเชิงเล็กจิรเกรียงไกรพบกับชูพงศ์บขสนะครับ ตอนนี้ปีกลองก็บอกว่าเป็นช่วงของปลายยกสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็ทราบแล้วครับว่าเข็มขัดนั้นจะอยู่ที่เอวของเจ้าของตำแหน่งก็คือเพชรเอกหรือเปล่านะครับ สัปดาห์หน้าแสนเชิงเล็กจิรเกรียงไกรพบชูพงศ์บขสครับ พยายามเดินเข้าไปถึงแม้จะ เป็นฝ่ายไล่ก็ต้องไล่ให้ตลอดครับ ไปจังหวะของ เพชรเอกนั้นสวนได้งามๆทีเดียว ทุกวันเสาร์ครับ ติดตามชมศึกเจ้ามวยไทยทางช่องสาม แล้วก็ดูมวยสบายๆก็ขบเคี้ยวเล็กแต่ เอ็ม สิบหก ไปนะครับ สะอาดถูกหลักอนามัยครับมีทั้งซองละบาทและซองละห้าบาท เดี๋ยวเรารอผลการ รวมคะแนนนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับสัปดาห์หน้าแสนเชิงเล็กตัดเชือกกับชูพงศ์บขสใครจะอยู่ใครจะไปครับสำหรับมวยรอบเบียร์ช้าง เรามีคณะกรรมการสักขีมือ จากสื่อมวลชนนะครับ มาเป็นสักขีพยานของการ แข่งขันในทุกครั้งที่มีการแข่งขันชิงแชมป์ของเวทีมวยสยาม เป็นนโยบายหลักของเรานะครับต้องการที่จะ รักษาไว้ซึ่งศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องการจะสรรหานักชก เพื่อที่จะเป็นแม่เหล็กของวงการมวยกันต่อไป หวังว่า เอเชียนเกมครั้งที่สิบสี่ที่ปูซานนะครับเกาหลีใต้คงจะมีมวยไทยเป็นมวยที่ จัดเข้าแข่งขัน
ท่านผู้ชมครับต่อไปนี้จะเป็นผลการให้คะแนนของ มวยคู่ป้องกันแชมเปี้ยนนะครับ กรรมการประภัยประเทศให้เพชรเอกฝ่ายแดง สี่สิบเก้า ให้สิงห์ดำ สี่สิบเจ็ด กรรมการชาตรีน้อยเจริญและกรรมการปิยะเหลงสุดใจให้เท่ากันครับฝ่ายแดง สี่สิบเก้า ฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบเจ็ด ก็เป็นอันว่าฝ่ายแดงครับเพชรเอก ส.สุวรรณภักดีเป็นแชมเปี้ยนต่อไปครับชนะคะแนนเป็นเอกฉันท์และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านวุฒิสมาชิกครับคุณผจญอุลปาธรกรรมการผู้จัดการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับขึ้นมาคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนและแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเพชรเอกยังคงได้รับเงินเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท ตลอดไปนะครับคือต่อไปจนกว่าจะเข็มขัดจะหลุดจากเอวครับ นี่คือแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เราจะมีมวยคู่ต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี